อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้นำเบี้ยริมขึ้นไปกิน เมื่อถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มเด็ดนะครับนำเม็ดขึ้นมาแลกกับเบี้ยครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้จะชวนอาจารย์นกกระจิบทะเลาะนะครับปูเบี้ยชอชิงสี่ขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยชอช้างห้าเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เม็ดแลกเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ บุกสวนคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยงอห้ามางอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนเข้าไปแลก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหงายเบี้ยไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกหลบม้าไปที่ชอช้างสาม พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโชว์สุดยอดแต้มเซียนนะครับนำโคนเส้นแลกกับเบี้ยคว่ำ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งโคนขึ้นไป จะตอบโต้อาจารย์นกกระจิบนะครับเปิดคลองเรือ อาจารย์นกกระจิบ หงายรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่คอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่คอแปด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก จะแลกเรือหนึ่งลำนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่ยอมนำขุนขึ้นนะครับเลือกถอยโคนไปปิด จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้านะครับหลบขึ้นไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบไม่กลัวว่าจะเสียเรือนะครับนำเรืออีกลำมากดดันคู่ต่อสู้ มายึดคลองสองไว้นะครับผม จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมารุก คู่ต่อสู้หลบ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาซ้ำรุกจนอย่างสวยงามครับผม ชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดคมนะครับ